สวัสดีค่ะ Guten Tag วันนี้เราก็มาอยู่ที่ช็อปนะคะ
นี่อะไรแอป นี่ดูมัน
เป็นช็อปขายต้นไม้นะคะ และก็ มีเบี้ยต้นไม้นะคะ มีทุกอย่างเลยค่ะ วันนี้เราก็จะมาซื้อนะคะ ดอกลิลลี่นะคะ ตั้งใจที่จะมาซื้อค่ะ แล้วก็มีต้นเชอร์รี่นะคะ แล้วก็มีต้นสตรอเบอรี่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินชมนะคะ
ไมโคร
ภายในช็อปก่อนนะคะ วันนี้นะคะ คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นกระถางนะคะ มีพริกค่ะ มีเยอะมากเลยค่ะ พริกมีหลายสายพันธุ์นะคะ แล้วก็มีต้นแตงกวานะคะ นี่ค่ะ วางเต็มเลยค่ะ พริกค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ตรงฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นพริกเหมือนกันค่ะ ต้นแตงกวา ต้นมะเขือเทศนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ มีให้เราเลือกซื้อเยอะแยะมากมายค่ะ ว่าเราจะเลือกต้นอะไรไปปลูกนะคะ มีผักสลัดด้วยค่ะ เขาจะทำเป็นล็อกหรือเป็นแพ็คนะคะ ให้เราหยิบซื้อนะคะ ถ้าเราไม่อยากเพาะเมล็ดปลูกเองเราก็มาซื้อที่ช็อปได้ค่ะ มีเยอะแยะมากค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาดูผักแพรวนะคะ แต่ก็ยังไม่เห็นมีมานะคะ เดี๋ยวจะพาชม เมล็ดผักนะคะ หรือต้นผักที่เพาะไว้ก็จะมีผักต่างประเทศด้วยนะคะ มีต้นโหระพานะคะ มีผักสะระแหน่ก็มีค่ะ ผักสะระแหน่ฝรั่งหรือผักสะระแหน่ไทยนะคะ มันจะ ไม่เหมือนกันนะคะ ผักสะระแหน่ฝรั่งมันก็จะค่อนข้างใบใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินออกไปข้างนอกค่ะ นี่ก็จะเป็นของดอกไม้นะคะ มันจะมีดอกไม้ที่เราปลูกกลางแจ้งหรือว่าเราปลูกภายในบ้านนั่นเองค่ะ
พวกอัน ใครก็บ่เสือว่าใคร ที่ไอ้ไอ้กุดนี้เพิ่น
เดี๋ยวเราจะเข็นรถออกไปข้างนอกนะคะ
เฮาตัว
เพื่อไปหา
ที่ไรก็เอา
ดอกลิลลี่ค่ะ ว่าจะมีขายหรือเปล่านะคะ ระหว่างที่เราเดินผ่านไปผ่านมา เราก็ชม รูปปั้นนะคะ สัตว์ต่างๆที่ใช้ตกแต่งประดับสวนนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดอกกล้วยไม้นะคะ กล้องมันก็จะสั่นๆหน่อยค่ะ เพราะว่าเราเดินนะคะ แล้วก็พยายามที่จะ วางกล้องให้ต่ำสุดค่ะ เพื่อจะไม่ได้ติดหน้าคนนะคะ เมื่อกี้ก็จะมีพระพุทธรูปด้วยค่ะ นี่ค่ะ เจอแล้วนะคะ
นี่ไงที่เห็นแบบ
จะเป็นกล่องนะคะ
ที่ไหนนี่เห็นเอาไว้พูดซ้ามัน
สำหรับดอกไม้ที่ใช้หัวนะคะ ฝังดินปลูกนะคะ ก็จะมีดอกรักเล่ค่ะ แต่ว่าเราตั้งใจที่จะมาเอาดอกลิลลี่ไปปลูกนะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ ดอกไม้แต่ดอกไม้ลิลลี่นะคะ
แต่ว่าไม่
ที่ปลูกมาคือทนอากาศหนาวได้ดีสุดค่ะ
โซ trocken.
เดี๋ยวเราจะมาดูราคาเท่าไหร่นะคะ มีเยอะแยะมากเลยค่ะ ดอกไม้ นี่ค่ะ ก็จะเป็นดอกรักเล่นะคะ ดอกรักเล่ค่อนข้างดอกสวยมากค่ะ แต่ว่าช่วงฤดูหนาวมาเราต้องขุดออกนะคะ ไม่อย่างนั้นนะคะ ปีหน้านางก็จะไม่เกิดคือนางตายนั่นเองค่ะ
อันนี้เนี่ยคือ
มารอบนี้นะคะ ดอกลิลลี่นะคะ ก็ไม่ค่อยมีขายเท่าไหร่ค่ะ
ไปกุ้งมาครับครอบ
มีแค่สีขาวและก็ออก สีส้มๆนะคะ ไม่ค่อยมีสีให้เลือกเยอะแยะมากมายเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวเรา ว่างนะคะ วันไหนเราก็จะไปดูที่อีกช็อปหนึ่งนะคะ อาจจะมีขายมากกว่านี้นะคะ วันนี้เราก็จะเอาไปแค่2ซองพอค่ะ ข้างๆนะคะ เราก็จะเห็นนะคะ มี ถุงหัวหอมนะคะ ขายอยู่ค่ะ เป็นอะไร เป็นถุงหนึ่งนะคะ ที่เขาวางไว้ข้างๆค่ะ
ใส่ไม่
สำหรับ
แค่ทิกแล้ว
พืชที่เราใช้ปลูกหัวนะคะ จะเป็นดอกไม้หรือว่าหัวหอมนั่นเองค่ะ ทีนี้เราก็ออกมาข้างนอกแล้วนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างนอกก็จะมี ดอกไม้นะคะสำหรับหน้าร้อนนะคะ ขายเต็มเลยค่ะ เขาก็จะวางไว้ข้างนอกค่ะ เผื่อเราจะได้รู้ว่านี่เป็นดอกไม้ในช่วงหน้าร้อนนั่นเองค่ะ ดอกไม้มีเยอะแยะมากมายค่ะ ไม่รู้ว่ามีชื่ออะไรมากนะคะ จนเราไม่รู้ว่า จะเรียกว่าชื่ออะไรนะคะ รู้แค่เป็นบางชนิดนะคะ ของชื่อดอกไม้นั่นเองค่ะ แต่ว่าดอกไม้เนี่ยค่ะ จะอยู่ในได้แค่ในช่วงฤดูร้อนนะคะ พอช่วงหน้าใบไม้ผลิหรือหน้าหนาวมา นางก็จะตายค่ะ เพราะว่าทนไม่ทนอากาศหนาวนะคะ ที่เห็นในกระถางก็จะเป็นดอกลิลลี่ค่ะ ส่วนคุณสามีนะคะ ก็เข็นรถรอค่ะ เพราะสิ่งที่เราได้ก็ได้แล้วนะคะ เป็นต้นเชอรี่นั่นเองค่ะ ซื้อต้นเชอรี่รอบแรกไปปลูกนางก็ตายก็เลยมาซื้อใหม่ค่ะ อันนี้ก็เป็นนะคะ เป็นที่เขาเป็นฟาร์มหรือที่เขาปลูกดอกไม้ขายเราก็มาตัดได้ อันนี้ตอนนี้ดอกลิลลี่ก็เริ่มบานแล้วจ้ะ มันก็ไม่เยอะเนาะ มันแค่นิดเดียวเอง
มีแต่ดอกสวยๆทั้งนั้นเลย กำลังบาน
บรรยากาศวันนี้มันก็จะมืดๆหน่อยนะคะ ไม่มีแสงแดดเลยค่ะ เลยถ่ายรูปออกมาเป็นมืดๆนะคะ วันนี้รถก็วิ่งเยอะมากเลยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะดอกทิวลิป
บรรยากาศวันนี้ก็ค่อนข้างมืดไม่มีแสงแดดค่ะ
แข่งกันบานนะคะ เราว่าจะตัดไปอยู่ค่ะ พอคิดไปคิดมาก็ไม่ตัดค่ะ ก็เลยเอาไปแค่ดอกเดียวพอค่ะ เอาไปฝากให้กับคุณสามีนะคะ ที่มีน้ำใจนั่งรอในรถนั่นเองค่ะ นี่สีชมพูก็สวยมากค่ะ บานจน ดอกจะเริ่มร่วงแล้วค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ ซื้อต้นเชอร์รี่นะคะ แล้วก็ต้นสตรอเบอรี่ไปปลูกที่สวนหลังบ้านนะคะ แต่วันนี้บรรยากาศก็ไม่ค่อยดีเดี๋ยว วันไหนที่บรรยากาศค่อนข้างที่จะดีเราก็จะ เอา ต้นไม้นะคะ หรือต้นสตรอเบอรี่แล้วก็ดอกลิลลี่ไปปลูกนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็พามาชม ดอกทิวลิปที่บานก่อนนะคะ วันนี้ก็ขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน